เงยระอาวสวัสดีค่ะหนูเป็นคนมอญค่ะหนูชื่อนางสาวโทอาค่ะ คนที่เปิดโอกาสกับโนซัสโมนี้ชื่อนางสาวสอยสีจานเป็นคนไทยใหญ่ค่ะก่อนที่หนูยังไม่ได้ทำกับซัสโมหนูทำงานในประเทศไทยประมาณ7 ปีค่ะในประเทศไทยตอนที่หนูทำงานนั้นหนูก็หาเงินยากทำงานลำบากมากทำไมหนูต้องพูดแบบนี้หนูเป็นคนพิการคนหนึ่งทำงานก็ลำบากหาเงินก็ยาก เวลาเราเดินเนี่ยไม่สะดวกแบบคนอื่นตอนที่ได้รับเงินก็ไม่เต็มแบบคนอื่นคนอื่นเขาให้300หนูเขาให้แค่250แต่ว่าหนูอยากแอบ ไม่ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียใจเนาะก็เราทำงานแบบคนอื่นเหมือนกันเราทำแบบเต็มเวลาเหมือนกันทำไมเขาให้เราไม่เต็ม ก็เลยมาเจอกับเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า มาลองทำดูกับ Success More ดีไหมตอนที่ตัวเองทำงานกับงานประจำเนี่ยมาคู่กับทำงานบริษัท Success More เนี่ยก็เลยหนูทำกลับเขาทำงานในบริษัท Success More นี้ต้องลงทุนเยอะไหมเขาบอกว่าไม่เยอะหรอกทำไมหนูถึงจะทำ ลงทุนเยอะเพราะว่าหนูเข้ามาเมืองไทยนี่หนูต้องทำพาสปอร์ตต้องลงทุนเยอะเหมือนกันแต่ว่าหนูทำงานลำบากไปหมด เวลาเราไปสมัครงานเนี่ยคนอื่นใส่หัวตลอดแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ลองมาศึกษาดูก็เลยหนูตัดสินใจไปศึกษากับบริษัท Success More ถึงตรงนั้นเขาไม่ได้มองเราเราเป็นคนพิการคนหนึ่งเขาก็สื่อสารกับเราแบบที่คนที่สำเร็จได้คนหนึ่งก็เลยหนูดีใจมากเข้าไปในบริษัท Success More ได้แบบระดับเดียวกันกับคนอื่นก็เลยหนูดีใจก็เลยตัดสินใจกับ Success More 100% ตอนนี้หนูทำในบริษัท Success More ประมาณ3 ปีกว่าหนูได้รับตำแหน่ง Blue Diamond ค่ะ ตอนนี้หนูอยากจะบอกหนูอยากจะฝากคนที่ยังทำอยู่คนที่ยังท้อแท้อยู่คนที่อยากเลิกทำไม่ต้องเลิกทำเพราะว่าหนูทำมาประมาณ3 ปีหนูก็เป็นคนพิการคนหนึ่งหนูทำได้ทุกคนก็ทำได้หนูก็เลยอยากบอกฝากไม่ต้องหยุดไม่ ต้องสำเร็จในตัวเราเราต้องตัดสินใจแบบนั้นหนูก็ตัดสินใจแบบนั้นก็เลยหนูได้แบบนี้มาหนูสำเร็จใน Success More นี้ทำไมหนูก็ได้สำเร็จใน Success More นี้ในบริษัท Success More นี้ได้ระบบก็ดีสินค้าก็ดีผู้บริหารก็ดีคนที่ผู้บริหารสองท่านนี้คือดร.สิทวีคนมอสิทวีแล้วก็คนซีโอนบจิตใจก็ดีหนูก็เลยตัดสินใจทำให้สำเร็จใน Success More นี้ทุกคนทำได้เพราะว่าทำไมถึงทำได้หนูคนพิการคนหนึ่งทำได้ทุกคนก็ทำได้ขอบคุณทุกๆคนนะครับสู้ๆนะทุกคนทำได้ทุกคนค่ะ